ภาวะที่หลอดเลือดดำส่วนลึกที่ขาเกิดการอุดตัน เนื่องจากเลือดไม่สามารถไหลเวียนได้สะดวกจากสาเหตุต่างๆ ทำให้เกิดเลือดคั่งจับตัวและเกิดเป็นลิ่มเลือดอุดตันในที่สุด ลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นนี้มีโอกาสหลุดไปที่ปอด ทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดที่ปอด และนำไปสู่อันตรายรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ภาวะหลอดเลือดดำที่ขาอุดตัน เป็นภาวะที่หลอดเลือดดำส่วนลึกที่ขาเกิดการอุดตัน เนื่องจากเลือดไม่สามารถไหลเวียนได้สะดวกจากสาเหตุต่างๆ ทำให้เกิดเลือดคั่งจับตัวและเกิดเป็นลิ่มเลือด อุดตันในที่สุด ลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นมีโอกาสหลุดไปที่ปอด ทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดที่ปอด แล้วก็นำไปสู่อันตรายรุนแรงถึงเสียชีวิตได้เลยนะคะ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดหลอดเลือดดำที่ขาอุดตัน